ออก
ออกมาแล้ว
ออก มาแล้
ออกมาแล้วครับพี่น้องบอกว่าเรือเที่ยวนี้มาจัดอยู่ในสายเอครับท่านสายเอครับท่านบอกว่านามสกุลกระทิงแดงอีกคนหนึ่งบอกว่าชื่อชื่อบอกว่ากระทิงแดงกระทิงแดงกระทิงแดงเพชรนาวาจัดอยู่ร่องน้ำแดงฝั่งประเทศไทยเป็นเรือไทยเป็นเรือไทยจากเพชรบุรีสำหรับบอกว่าร่องน้ำสีน้ำเงินนั่นก็คือพรสวรรค์กระทิงแดงเป็นเรือจากสปปจากสปปลาวเที่ยวนี้ว่าห้ามกันกันขึ้นมาเพราะว่าเขาจะเก็บคะแนนเอาไปทำการแข่งขันในประเภทกอเอ๋ยกอไก่ใครจะทำได้ใครจะทำไม่ได้เที่ยวนี้หมาดูหมาดูอัดกันหมาเต็มที่แล้วเว้ย
ว
เอาละเว้ยเขาบอกว่าเปิดจัวหัวสนามในนามของกระทิงแดงเจอกระทิงแดงกระทิงแดงได้ไทยหรือจะสู้กระทิงแดงดาวเขาบอกว่าเปิดจัวมาเที่ยวนี้ในการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามพระบรมราชกุมารีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายดูตามสายตาเขาบอกเหลื่อมล้ำนำหน้าไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินในนามของพรสวรรค์กระทิงแดงเปิดภายแรงจะแซงแล้วเว้
แซงได้ไหมแซงได้ไม่ได้ขนาดนี้กระทิงแดงจะออกเลยหรือเปล่ากระทิงแดงของผู้กองสวัสดิ์กันมั้ยตอนนี้รู้ตัวว่าเป็นรองเริ่มหมดเริ่มเบียดเริ่มเสียดมาแล้วว่ายังไงกระทิงแดงกระทิงแดงจะไล่ปี้กระทิงแดงพรสวรรค์ได้หรือไม่ขณะนี้พรสวรรค์หลับหน้าขึ้นมาประมาณโขนลำเรือหนึ่งโขนลำเรือหนึ่งยังสูสียังดูไม่ออกบอกว่าได้ใครอยู่ใครไป
ย
บอกว่าร้อยแมตช์สุดท้ายจะเข้าเส้นชัยตอนนี้ผู้เบาเสียงควันผู้เบาเสียงควันในนามของพรสวรรค์กระทิงแดงตีแหงแสงหางออกจากเบาจากเพชรบุรีในนามของกระทิงแดงเพชรนาวาส่วนไปกินขบุนแก้วขิงแล้วส่วนก็ไปกินขบุนแก้วขิงแล้วตอนนี้เสียงควันหนีพรสวรรค์หนีพรสวรรค์
นี่พรสวรรค์หนีพรสวรรค์หนี
พรสวรรค์ พรสวรรค์
หนี
แล้วเหือทั้งสองลำก็ปล่อยเหือจูงแขนกันเข้า
เส้นชัย แต่กรรมการผู้ทรงเกียรติมารอช้าตัดสินให้เรือชนะในเที่ยวนี้เป็นเรือในร่องน้ำน้ำเงินในนามของเรือ
พรสวรรค์กระทิงแดง
พรสวรรค์กระทิงแดง
ในที่สุดกระทิงแดงฝาน้ำเงินก็ชนะกระทิงแดงฝาแดง <laughs>